สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ
อ๋อดีมากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคโอเค หยุดปั๊บจัดเลี้ยง เรียกนางฟ้ามายากลนะคะนี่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 
คนคนคนอื่นบ้างค่ะ จัดเลี้ยงจัดเลี้ยง
อ่า จัดเลี้ยง
ดังๆนะพูดลูกพูดดังๆนะ
จัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
เต้นติ๊ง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  ติ๊ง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 เป็นไงบ้างครับวันนี้พวกเรา ทองแดงทั้งนั้นเลยชุดประหลัง ชุดประหลังนี่ทองแดงทั้งนั้นเลย อ่าเอาใหม่อีกครั้ง ลูกขอดังๆหน่อย
อ่ะพี่ป๊อปพูด
ดังๆหน่อย
อะไรอ่ะเสียงแหบมาก
จัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
ตะโกนอ่ะ
โอเค ชี้ไปเลย
จัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
เต้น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 